เขาบอกว่าเราดูใช้ชีวิตชิลแล้วก็ปกติแล้วเรายังสามารถไปเที่ยวไปงานไปร้องเพลงได้ตามปกติเลย จนเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยนี่ปลูกผมแล้วเหรอคือมันดูธรรมชาติมาก สวัสดีค่ะ หญิง ธิติกานต์ค่ะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้จักหญิงดีนะคะ จากบทเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงจันทร์อสงไขยยอมจำนนฟ้าดิน ไม่มีเธอจะบอกรักใคร และอีกหลาย ๆ เพลงเลยนะคะ
มีบ้างไหม น้อใครที่ใจ เววา จันเจ้าขา ส่งมาให้ข้าสักคน
ตอนแรกนะคะ หญิงเองไม่ได้ทำผมทรงนี้ค่ะ หญิงจะปล่อยผมนะคะ เขาเรียกว่าทรงฟาร่าค่ะ แต่พอนานวันเข้าการที่เราจะทำเองทุกวันมันก็เหนื่อยค่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนทรงผมดูมาเป็นทรงผมมัดแบบนี้นะคะ ตอนแรกๆค่ะก็โอเค แต่พอหลังๆมาเราไม่ได้สังเกตตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยผมมันเริ่มบางลงเป็นกระจุกข้างหน้านะคะ จนเราต้องเริ่มใช้ hair shadow ค่ะ ปิดนะคะเขาเรียกว่าถมให้เต็มค่ะ ให้มันดูเป็นเนื้อเดียวกันกับผมนะคะ ก็เริ่มใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ จนมีความรู้สึกว่ามันเริ่มจะเป็นปัญหาของเราแล้วล่ะ หญิงเนี่ยมองว่าผมเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลย ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีผมหรือว่าผมเราบางลงนะคะ หญิงมองว่ามันคงจะทำให้หญิงอะดูแก่กว่าวัยนะคะ ดูอายุมากกว่าวัย ก็เลยอยากที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ ให้มันถูกจุดไปเลย วิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยมีผมขึ้นอย่างถาวรแล้วก็สวยแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ก็คงจะเป็นการปลูกผมนั่นแหละค่ะ ก็เลยเริ่มศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็เห็นคนใกล้ตัวนั่นก็คือพี่ลาล่าลูลูแล้วก็น้องนุชวิลาวัน ก็เริ่มดูน้องเขาดูวิวัฒนาการว่าตั้งแต่ก่อนที่เขาจะปลูกผมอ่ะ เฮ้ยเขามีปัญหาเหมือนเราเลยนี่ แล้วก็พอหลังจากที่เขาเริ่มปลูกไปแล้วเนี่ยอาทิตย์แรกเราก็มองว่าอ้าวนี่ปลูกผมแล้วเหรอ มันดูธรรมชาติขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยนุชทำไมปลูกผมสวยจังเลยอ่ะ แล้วก็ดูดูดูไม่มีบาดแผลดูไม่น่ากลัว แล้วก็สามารถทำงานได้เลยภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว จนน้องนุชเนี่ยแนะนำให้รู้จักกับคุณหมอนินค่ะ คุณหมอนินก็ให้ความเมตตาหญิงเป็นอย่างดีเลยนะคะ บอกว่าพี่หญิงคะ ตอนนี้พี่หญิงยังมีปัญหา แต่ว่าอาจจะยังไม่มากอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ปัญหามันเยอะ ตอนนี้แหละค่ะกำลังดีเลยในเรื่องของการปลูกจะได้ไม่ต้องใช้กราฟเยอะ คุณหมอนินนะคะ แนะนำเทคนิคนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะของคุณหมอเลยนะคะ คุณหมอปลูกเองกราฟต่อกราฟเลยค่ะ คุณหมอดูแลเองทุกขั้นตอนอยากจะบอกว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดและคุณหมอมือเบามาก สถานที่ก็สะดวกสบายแล้วก็นอนสบายรู้สึกดีตลอดขั้นตอนในการปลูกผมค่ะ ตอนแรกที่ปลูกผมมานะคะ อาจจะยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ว่าพอผ่านไปสักเดือนนึงอะค่ะ พอผมมันเริ่มยาวเขาก็จะบอกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เราก็บอกว่านี่แหละค่ะไปปลูกผมมา เขาบอกว่า อ้าว ไม่รู้เลย นึกว่ามันจะเป็นแผล นึกว่าจะแดง นึกว่าจะอักเสบเยอะ เขาบอกว่าเราดูใช้ชีวิตชิลแล้วก็ปกติ แล้วเรายังสามารถไปเที่ยว ไปงาน ไปร้องเพลงได้ตามปกติเลย จนเขามีความรู้สึกว่า เอ้ย นี่ปลูกผมแล้วเหรอ คือมันดูธรรมชาติมาก และวันนี้ค่ะเดินทางมาถึง หก เดือนแล้วนะคะ ผมกำลังขึ้นยาวเลยนะคะ อยากจะบอกว่าดีใจมากที่วันนี้เนี่ยหญิงไม่ต้องใช้ Hair Shadow แล้ว เพียงแต่ว่าเราดูแลและบำรุงกินวิตามินตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ เพื่อที่ว่าผมของเราที่ปลูกมาค่ะ จะได้มีรากผมที่แข็งแรง แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆ แค่นี้เองค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆที่คุณหมอแนะนำนะคะ
จันเจ้าขา ถ้าจันเมตตาข้านี้ส่งมาสักที อย่าให้ต้องรอต่อไป หากมีใครสัก คน หล่นมาในห้องใจ จะมอบ